สมาธิอีกตัวหนึ่งที่หลวงพ่อประโมทท่านสอนง่ายๆเลยนะ ก็เป็นตัวประยุกต์เราพุทโธพุทโธไปก็ได้หรือเราดูลมหายใจไปก็ได้ระหว่างที่เราดูไปนะใจมันไหลแวบไปเงี้ยเราคอยรู้ทันนะใจที่มันไหลแวบไปเนี่ยมันหลงไป เรารู้ทันจิตที่มันหลงไปเนี่ยจิตที่มันหลงมันดับมันจะเกิดจิตที่รู้สึก ตัวขึ้นมาจิตที่รู้ตื่นเบิกบานตัวนี้ ฟังดูเหมือนจะง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายหรอกมันต้องค่อยฝึกนะส่วนใหญ่เราพุทโธพุทโธมันไหลไปปุ๊บมันไหลไปนานเลยนะบางทีไหลไปเคลิ้มเคลิ้มฝันฝันไหลไปคิดนานเลยบางทีก็ไหลไปนิ่งไปสงบอย่างเงี้ยมันไม่รู้ทันนะนี่เราต้องค่อยๆเรียกว่าใช้ปัญญานำสมาธิ เราพุทโธพุทโธพุทโธอะไรเงี้ยใจลอยรู้ทันพุทโธแล้วใจหลงเราคอยรู้ทัน หรือพุทโธไปเรื่อยๆใจสงบเรารู้ทันนะใจมีปิติรู้ทันใจมีความสุขเรารู้ทันถ้าเรามีสติกำกับไปด้วยเนี่ยเวลาจิตมันสงบเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเกิดจิตผู้รู้ขึ้นมาจิตผู้รู้ตัวนี้แหละเป็นตัวที่สำคัญนะถ้าเราพัฒนานะจนมี จิตผู้รู้ขึ้นมาได้เนี่ยเราถึงจะพัฒนาต่อได้นะ ถึงจะไปเดินปัญญาต่อได้หลวงพ่อประโมทท่านเทศนะส่วนใหญ่ท่านบอกว่าพวกเราขาดสมาธินะสองตัวนะที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังคือสมาธิแบบพักผ่อนก็ขาดสมาธิแบบจิตมีจิตผู้รู้นะสมาธิแบบสัมมาสมาธิตั้งมั่นเราก็ขาดถ้าขาดสองตัวนี้อย่าเพิ่งไปเดินปัญญาเพราะเดินปัญญายังไงก็ไม่เกิดปัญญาแน่นอนเราต้องพัฒนาสมาธิตัวนี้ขึ้นมาให้ได้ก่อนค่อยๆฝึกค่อยๆทำ เมื่อก่อนก็คิดว่ามันยากนะแต่ว่าครูบาอาจารย์เขาค่อยๆพาให้เดิน พาให้เดินคือไงให้เราไปฝึกทุกวันทุกวันเงี้ย